มาทุกคน ก็นี่ก็ตัดอ้อยสด ก็ติดประมาณนี้แหละทุกคน ช่วงอากาศยามบ่าย 3 หน่อยๆ ก็ติดประมาณนี้ ก็มีลมมาซอยอยู่ทุกๆ คน นี่ก็ตัดไปเรื่อยๆ ครับ มันก็ติดประมาณนี้แหละครับ ตัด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 ไปแล้วก็กวาดใบไปนำทุกๆ คน ตัดแหน่นั่งพักแหน่ ก็มีอ้อยยืนอ้อยล้มปะปนกันไป ทุกๆ คน ก็ติดประมาณนี้แหละ ตัดไปเรื่อยๆ เพื่อจะได้เงินเขาก็ เฮ้ย เหี่ยแตกเหี่ยแตนนะครับ ประมาณนี้แหละ เพื่อนชาวเรียวชาวครีเอเตอร์ มื้อนี้บ่มีคลิปก็หาคลิปตัดอ้อยนี่แหละเพื่อนๆ คลิปแบบง่ายๆ ส่งงาน ติดประมาณนี้แหละ ทุกๆ คน ก็ตัดไปตัดไปตัดไป สางใบไปนำทุกๆ คน ก็ติดประมาณนี้แหละ ก็ติบ่เว้าหลายดอกทุกๆ คน ก็เบิ่งยายไปนำ ติดประมาณนี้แหละ ช่วงแลงๆ จั่งซี้ก็ลมพัดเย็นดีเลยทุกๆ คน ติดประมาณนี้แหละ มีลมมาซอยนำ แต่ว่าช่วงเที่ยงๆ กับบ่ายโมงนี่ฮ้อนฮ้อนฮ้อนจัดเลย ค่ำมาแหน่ก็ไปเรื่อยๆ ที่ประมาณนี้แหละ ก็เบิ่งภาพไปนะทุกๆ คนครับ ก็สิประมาณนี้แหละ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวยันแหน่เด้อ เพราะว่าบ่าวยันก็พักงานเกษตรไว้ประมาณ 2-3 เดือนก่อนครับ ติดประมาณนี้แหละ คลิปเกี่ยวกับเกษตรก็เลยบ่ได้ลง สวัสดีนะครับ ช่องบ่าวยันครับ ช่องน้อยๆ ก็มื้อนี้ก็เอาคลิปแบบต้นไม้มาให้เบิ่งครับ นี่ ม่วงน้ำดอกไม้ครับ ทุกๆคน ก็สิประมาณนี้ล่ะ นี่ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ครับ กำลังออกดอกครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับ ทุกๆคน ก็เลยเก็บภาพอากาศมาฝากครับ มื้อนี้ก็สิหาคลิปแบบต้นไม้ต้นไม้นี่แหละครับ มาฝากครับทุกๆคนครับ ก็สิประมาณนี้แหละ หาคลิปยาวลงก่อนครับ บ่ทันมีคลิปยาวลง <laughs> ทุกๆคน นี่ต้นหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ ดอกก็สิประมาณนี้แหละครับ ทุกๆคนครับ นี่ ภาพบรรยายไปครับทุกๆคนครับ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ครับทุกๆคน ก็สิประมาณนี้แหละครับ ครับ